ถ้าพูดตาม การปฏิบัติธรรมเนี่ยหลวงพ่อจรัญท่านจะบอกลูกศิษย์ทุกยุคเลย เป็นคติธรรมที่หลวงพ่อชอบพูดอยู่เสมอ ปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ สติตั้งคุมไว้ไม่ผิดนาเคยอ่านและคติธรรมอยู่หน้าประตูห้องหลวงพ่อจรัญ เนี่ยถ้าบอกว่าปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต เราจะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่ จิตนะเราตั้งไว้ สุข ทุกข์ก็อยู่ที่จิต สุขเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ ไม่เที่ยงนะเนี่ยมันไม่มีจริงแล้ว ปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิตถ้าตั้งผิดนะตั้งผิดตั้งผิดแบบไหนแหมว่าเรามาเนี่ยคอร์สปฏิบัติของมหาบุญช่วยนะว่างั้นนะ เราตั้งใจวันปีครั้งต้องเอาให้ได้ต้องนั่งให้ได้ต้องเดินให้ได้นะเราเราเรามาแล้วนะ ถ้าเป็นเราขึ้นมาถ้าเกิดมันมันถ้าเราหวัง ท่านบอกว่าถ้าเราหวัง ความผิดหวังจะตามมา เพราะสมาธิมันเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วมันก็ ดับไป มันหวังไม่ได้ เราไปหวังสิ่งที่มันไม่เที่ยงให้มันเที่ยงมันเป็นไปไม่ได้ เพราะสมาธิเกิดขึ้นขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปมาฝึกสตินั่นเอง ถ้าเราหวัง ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส มัวมานั่งบางคนไม่ใช่ว่าพามาวันแรกโอ้โหเริ่มนั่งเริ่มเดินฟุ้ง กำหนดไม่ได้ ไม่เราตั้งใจว่าจะให้มันนิ่งแต่มัน ไม่นิ่งเพราะธรรมชาติของจิตมันต้องคิด ต้องนึกนะ นั่นคือถ้าเราตั้งผิดลักษณะเนี้ย แต่ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ เพราะว่าธรรมะคือกายและใจนะตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยง นั่งก็ไม่เที่ยง จิตใจไปได้คิดเรื่องนั้นไปได้คิดเรื่องนี้นะเพราะมันไม่เที่ยงจึงคิดเรื่องนี้เพราะมันไม่เที่ยงจึงคิดเรื่องนี้โอ้เนี่ย มีสติตามดูมัน ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจสติตั้งคุมไว้ไม่ผิดนาสติเนี่ยอปิลาปณะเดี๋ยวท่านบอกว่ามีความไม่หลงลืมเป็นกิจ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะ ก็พยายามประคอง ประคองเหมือนว่าวที่มันโต้ลมถ้ามันตึงมากแล้วก็ปล่อยปล่อยไปหน่อย ถ้ามันลมอ่อนๆก็ตึงมันหน่อยมันก็มันก็ไปสบายนะโอ้โหไม่มีอะไร